สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อาจจะช้านิดนึงนะสำหรับเดือนนี้แต่ว่ามาประจำทุกเดือนเลยนั่นก็คือ My Favorite นี่นะคะโอเคอย่ารอช้าดีกว่าเราไปอัปเดตกันเลยเนาะว่าใช้แล้วชอบประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีไอเทมไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ โอเคมาที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็น cleansing ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะของ D Program ค่ะ Essence in Cleansing Foam ค่ะ เป็นไอเทมใหม่นะคะ เขาเพิ่งออกมาเองค่ะทุกคน และเอก็พอได้มาปุ๊บเอก็เลยลองใช้เลยผลปรากฏว่าเอชอบนะ คือสูตรนี้เนี่ยเขาออกมาเพื่อสำหรับตอบโจทย์คนที่ผิวบอบบางแพ้ง่าย แต่ต้องการการทำความสะอาดที่ล้ำลึก แล้วก็ให้ผิวเรานั้นยังนุ่มชุ่มชื่นอยู่ไม่แห้งตึงนะจ๊ะ และที่เอชอบก็คือว่าเนื้อโฟมเขาไม่ใช่เนื้อโฟมแบบเป็นฟองอะทุกคน เนื้อโฟมมันจะเป็น cushion เฮ้ยดีมาก แล้วก็มันแบบเหมือนเป็นการลดการเสียดสีระหว่างมือเรากับหน้าของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยก็จะโอกาสเกิดน้อยกว่านะจ๊ะ แล้วก็ผลที่ได้เวลาเราล้างเสร็จเอรู้สึกว่าผิวนุ่ม แต่ถามว่าผิวแบบไม่แห้งซะทีเดียวเลยอะไม่ใช่นะ เพราะส่วนตัวเอใช้แล้วอะผิวมันจะมีแบบเกือบจะแห้ง แต่ผิวมันไม่แบบไม่ได้ดังเอียดอะทุกคน แต่ผิวยังคงความนุ่มอยู่ สกินแคร์กันบ้างนะคะ สกินแคร์สำหรับ My Favorite ประจำเดือนสิงหาเนี่ยมีด้วยกันถึง สอง ไอเทมด้วยกันตัวแรกก่อนเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ซุ่มใช้ไม่เคยแชร์ไม่เคยอะไรกับเขาเลยว่าเนี่ยของเขาดีนะเนี่ยสำหรับตัว Ultima ทู นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของอเมริกานะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย Pearl of Lumiere นะคะ เอาง่ายๆเลยใช้แล้วเนี่ยผิวจะดูกระจ่างใส แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าทุกคนดูนะคะ ข้างในก็จะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนไข่มุก ซึ่งเซรั่มตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของไข่มุกด้วย ดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของไข่มุกเนี่ยพอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยผิวของเราเนี่ยก็จะมีความขาวกระจ่างใส bright และเอรู้สึกว่าเอใช้แล้วเนี่ยผิวมันจะค่อยๆแบบ bright แบบมีออร่าขึ้นอ่ะทุกคนมันไม่ได้แบบตูมตามขาวเหมือนเวลาเราใช้วิตามินซีนะแต่ผิวมันจะค่อยๆแบบผ่องๆรู้สึกแบบเฮ้ยผิวดูมีประกายไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่ก็คือเราใช้แต่ตัวนี้เรารู้สึกว่าเออชอบแล้วก็ดีงามมากเลยค่ะสำหรับอีกหนึ่งตัวนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เอ เอ็น อาร์ ของ Estee Lauder ค่ะความพิเศษก็คือว่าเขามีการปรับสูตรใหม่นะคะแล้วก็ได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่า work มากๆด้วยตัวสรรพคุณเนี่ยก็ยังมีความคล้ายเดิมนะทุกคนก็คือเน้นให้ความชุ่มชื่นผิวลดการอ่อนล้าของผิวรวมถึงผิวที่เริ่มมีอายุอย่างเงี้ยก็จะลดอาการแบบริ้วรอยก่อนวัยต่างๆผิวหย่อนคล้อยแล้วก็รูขุมขนกระชับตัว เอ็น อาร์ นี่ตอบโจทย์มากซึ่ง เอ เอ็น อาร์ เนี่ยเป็น Night Serum นะคะลงเฉพาะกลางคืนซึ่งตัวใหม่นี้ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่เอรู้สึกว่าเฮ้ยดีมากก็คือว่าเนื้อ texture ผลิตภัณฑ์ของเขามีการเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะตัวเก่าเนี่ยจะเป็นเซรั่มที่แบบเข้มข้นหนักๆนิดนึงแต่ว่าสำหรับสูตรใหม่นี้สารบำรุงมากกว่าเดิมเพิ่มเติมคือเนื้อ texture ต่างๆเนี่ยดันเบาสบายผิวกว่าเดิม feeling จะคล้ายๆกับแบบเนี่ยมันจะมีความเหลวกว่าเดิมเห็นไหม ซึมได้ดีเข้ากับผิวนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ไม่รู้สึกว่าเออลงแล้วแล้วเหนอะหนะเวลานอนอะไรเงี้ย ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ ใครที่แบบอยากลอง เอ เอ็น อาร์ แต่ว่ากลัวว่า texture มันจะหนักนะคะ สูตรใหม่ค่ะ recommend เรามาที่ makeup กันบ้างดีกว่านะคะ มาที่ตัวแรกเลยสำหรับตัวนี้ primer ของ Hourglass ค่ะทุกคน กลายเป็นว่ากลับมาใช้อีกครั้งก็รู้สึกชอบเขาเหมือนเดิมทุกครั้งที่ใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Mineral Primer นะคะ เป็นสูตร Oil Free ใช้แล้วไม่รู้สึกอุดตัน แต่ว่าเนื้อ Finishing เขาอะจะคล้ายๆกับครีมที่มีความกึ่งๆซิลิโคนนิดนึงอะพอลงไปแล้วเนี่ยรอยหยักบนผิวรูขุมขนต่างๆนี่คือเบลอได้ดีมากๆนะคะ ใครที่แบบชอบมีรูขุมขนเห็นชัดๆเวลาลงรองพื้น แนะนำว่าลง primer ตัวนี้ของ Hourglass นี่คือผิวคุณจะเบลอไปเลยค่ะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะรู้สึกเรียบๆ smooth smooth นะคะ เวลาเราลงรองพื้นต่อคือมันจะดีมากตรงที่แบบผิวเราจะดูแบบ ลุด กริบดูเนียนเป็นธรรมชาติมากนะคะ โอเคมาที่กับอีกหนึ่งชิ้น อันนี้ไม่ได้เป็น item ใหม่ที่ออกใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ แต่ว่าเรากลับมาใช้แล้วผลปรากฏว่า เฮ้ย นางดีนะสำหรับตัวนี้เป็น Radiant Cream Concealer ของนางนะจ๊ะ สิ่งที่เราชอบเลยนะ คือเป็นคอนซีลเลอร์ที่แห้งมากเวอร์แม่ นี่นะคะ ลงไปอย่างเงี้ย แต่เวลาเกลี่ยง่ายนะ เออ ข้อดีของเขาคือเกลี่ยง่าย แต่เวลาเราแบบเซ็ตแล้วจริงๆอ่ะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่แห้งไปเลย แห้งแล้วก็ดูเหมือนจะหนักผิว แต่จริงๆแล้วคือ บางเบามากๆนะคะ ตกร่องบ้างนิดหน่อย เพราะเนื่องจากว่าเนื้อของเขาพอเซ็ตตัวแล้วมันจะค่อนข้างแห้งมากๆ ใครที่ผิวมัน เอรู้สึกว่าคอนซีลเลอร์ตัวนี้คือตอบโจทย์สำหรับคนผิวมันมากๆนะคะ ก็ลองไปดูได้ค่ะ มาที่รองพื้นที่แบบโอ้ยกรี๊ดมาก แล้วก็แนะนำให้หลายๆคนเนี่ยซื้อตามนะคะ แล้วก็ดีจริงๆ รักจริงๆ สำหรับตัวนี้เลยนะคะ รองพื้นตัวใหม่ของ Bobbi Brown ค่ะ Skin Longwear Fluid Powder Foundation นะจ๊ะ อยากจะบอกว่าดีมากๆจริงๆ สำหรับใครที่ต้องการรองพื้นที่แห้งเป็นงานผิวไม่เหนอะหนะใส่แมสแล้วไม่ค่อยเปื้อนเลย อันนี้เรา recommend นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าไม่รู้คิดไปเองไหม แต่ว่าถามคนที่เราแนะนำไปอ่ะ เขาก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือว่าเหมือนเราทาตอนเนี้ยตั้งแต่เก้าโมงอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตไปยันสามทุ่ม สิบสองชั่วโมงผ่านไปก็แล้ว สิบหกชั่วโมงก็แล้ว คือผิวมันไม่ drop ลงเลยทุกคน ความมันก็ไม่มีออกมาแบบใดๆเลย เนื้อเขาบางเบามาก เราไม่ต้องลงแป้งก็ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเนื้อจะกลายคล้ายๆแป้ง แต่มันไม่ใช่แป้งแบบเหมือนเวลาเราทาแป้งแล้วก็เหมือนมีผงๆอยู่บนหน้าไม่ใช่นะ แต่แค่มันรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้แป้งทับอะเออ แต่เป็นผิวเคลือบอยู่ที่มีความแบบ velvet นิดๆอะบอกไม่ถูกต้องลองไปใช้ดู แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือแห้งเวอร์ แห้งจริงๆ ผิวมันใช้ได้ ผิวแห้งแบบเอก็ใช้ได้นะคะ ดีมากๆ แห้งขนาดไหน เอาง่ายๆวิธีการใช้ที่แบบให้ได้ผิวที่สวย แล้วก็รู้สึกแบบซื้อมาแล้วไม่โวยวายว่าใช้ยากนะคะ แนะนำว่าไม่ให้ทาแบบ ห้า จุดแล้วก็ค่อยๆมาทาไม่ได้ คือจะทาแค่ตรงนี้ก็ลงแค่ตรงนี้แล้วก็ tap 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 ค่อยเติม tap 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 อย่าแบบทาห้าจุดแล้วก็แบบค่อยๆรอมาทำนะคะ ไม่ได้เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วมันก็จะแบบปาดยากนะคะ ดีไม่รู้จะดียังไงก็อันนี้อยากให้ไปลองเอาเองนะจ๊ะสำหรับ Bobbi Brown ค่ะ มาต่อกันที่เมคอัพนะจ๊ะ แต่ตัวนี้นะคะเป็นลิปสติกค่ะ แต่เราสองใจเราเลือกไม่ได้ เพราะเราชอบทั้งสองตัว แต่เราถือว่าโอเคเป็นแบรนด์เดียวกัน แล้วก็ถือว่ารวมกันแล้วกันเนาะสำหรับเป็น my favorite ไปเลยนะคะสำหรับลิปสติกของ Fenty Beauty ค่ะ เอาที่ตัวแรกกันก่อนตัวนี้ไม่ใช่ของใหม่มีมานานแล้วนะจ๊ะสำหรับรุ่นแบบนี้นะคะ แต่สีที่เอชอบนะคะ คือสีว่า Unbutton นะจ๊ะ เป็นลิปสติกแบบจิ้มจุ่มเนื้อ matte นั่นเอง สีสวยไหม อันนี้คือเป็นสีนูด คือเอถ้าเกิดใครที่ดูอะเอก็จะชอบทาลิปสติกแบบ ombre เนาะ เทคนิคการทา ombre ของเอก็คือมักจะทาสีนูดลงก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยสีอื่นข้างในเนาะ แล้วก็ค่อยไล่ถูกปะ แต่สีนี้คือแบบดีงาม เออะชอบใช้สีนี้ลงก่อน แล้วเอรู้สึกว่าเนื้อของเขาเป็น liquid ที่เหลวเลยแหละ ตอนทาลงไป แต่พอเรา tap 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 อย่างเงี้ย มันก็คือแห้งไปเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ Fenty Beauty เหมือนกัน แต่ว่าเป็นลิปสติกตัวใหม่ค่ะ เขาเพิ่งออก อันนี้เอทำ swatch แบบเต็มๆ ให้ดูไปแล้วใน ไอ จี คือตามไปดูกันได้นะทุกคน ตัวนี้เป็น Slip Shine ค่ะ ก็คือเป็นลิปสติกที่คล้ายๆกับลิปมัน แต่จะมีความวิงวิงอยู่ ซึ่งเขามีสีเยอะมากประมาณ สิบ สิบสอง สีประมาณนี้นะคะ ตามไปดูนะคะ มันก็จะได้แบบปากแบบเงาเงาแต่ไม่ได้ปากเงาเหมือนเวลาเราทาลิปกลอสอย่างเงี้ย ไม่ขนาดนั้น แต่เหมือนเราทาลิปมันมีสี แต่คือสีก็ยังอยู่ทั้งวัน เป็นลิปสติกเนื้อ shine บางๆ สวยๆ คือทาอย่างเงี้ย ก็คือแบบดูปากสุขภาพดี สวยชอบ สองอันนี้นะคะ บางทีเอก็ทาอันนี้แล้วก็ tap tap อันนี้ด้านในให้มันแบบไล่ละเลื่อยให้มีความแบบเหมือนกินน้ำเกาะอยู่บนปากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความแบบจูบุ อันนี้ก็แล้วแต่ลองไป apply กันดูนะคะ แต่สอง item นี้เรา recommend ของ Fenty Beauty จ้ะ โอเค มากับอีกหนึ่งสิ่ง อันนี้เป็นโลชั่นทาตัว แต่ว่ามันไม่ใช่โลชั่นที่แบบบำรุงผิวอะทุกคน มันเป็นโลชั่นที่ตั้งใจทาเพื่อให้เปลี่ยนสีผิวไปเลย บางทีเนี่ยเอเริ่มมีสิวที่แบบตรงหลังอะไรเงี้ย เออ แล้วอยากให้มันเนียนๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ใช้ตัวนี้จ้ะ ตัวนี้เป็น Smooth and Bright Light Color Lotion ค่ะ เป็น One Day Whitener นั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่ามีความวิงวิงด้วย ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Face and Body เลย แต่ว่า Face เราคงไม่ไหว เพราะว่าเนื้อมันขาวมาก อันนี้แบรนด์อะไรยังไม่รู้เลยอะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่เอซื้อมาจากญี่ปุ่น ไม่แน่ใจว่าชื่อแบรนด์ว่า Snow White หรือเปล่า อันนี้เป็นแบรนด์ที่เอซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งซื้อมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราอ่ะชอบใช้ แต่เราไม่เคยมาบอกหรอกว่าเราอ่ะใช้ตัวนี้แอบใช้นั่นแหละนะจ๊ะ ก็ ดีอะรู้สึกว่ามันเป็นทาตัวที่ให้ผิวมันดู bright ขึ้น แต่ไม่ได้ให้ดูขาวแบบจากคนดำเป็นคนขาวอย่างเงี้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคนมันทำให้ผิวมันดูแบบผ่องขึ้น bright ขึ้นแต่ยังคงความเป็นสีเราอยู่ แล้วก็เนื้อไม่ค่อยหนืดเลย คือเนื้อดีมากเนื้อแบบตอบโจทย์เวอร์ๆแล้วก็บางทีถ้าเราผสมกับกันแดดทาอย่างเงี้ยยิ่งแบบทาง่ายเข้าไปอีกนะคะ มาค่ะ item สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ My Favorite ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ น้ำหอม อันนี้น้ำหอมของ Burberry ค่ะทุกคนสังเกตง่ายๆ นี่ packaging จะเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นที่เอชอบนะจ๊ะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นรุ่น Her ค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่ารุ่นนี้หน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยเขามีสองสี อันนี้จะออกแบบ ส้มๆ นูนๆ น้ำตาลเหลืองๆ เนาะ แต่อันนี้ก็จะติดชมพูนิดนึง ก็ดูตรงฝาได้ ถ้าตัวนี้มันจะกลิ่นแบบ floral แบบจัดๆเลยอะกลิ่นจะแรงกว่าหน่อยนะคะ ซึ่งเอรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ค่อยเป็นแบบ signature เท่าไหร่ มันเหมือนกลิ่นที่เคยมีอยู่ แต่อันนี้กลิ่นดีมาก กลิ่นออกแนวแบบ floral นิดนึง แล้วก็มีเบอร์รี่หน่อยนึง แล้วก็รู้สึกมีความแบบ candy หน่อยอะเราชอบมากเลยอะแล้วเราฉีดแบบ ฉีดตลอดเวลาตั้งแต่แบบได้มาคือ ดีเราชอบกลิ่นมันเหมือนขนมอะรู้สึกแบบฉีดแล้วเป็นผู้หญิงแบบหน้าทะนุถนอมผู้ดีอังกฤษเรียบร้อย แต่มีความแบบซนอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ดีกลิ่นนี้ก็ลองไปดูแล้วเขาเขามีหลายไซส์มากนะคะ ลองไปฉีดดูก่อนนะ น้ำหอมเนี่ยเป็น taste ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องน้ำหอมเนี่ยเราไม่สามารถแบบ เขาเรียกอะไรอะชี้นำได้ขนาดนั้น เพราะคุณไม่สามารถได้กลิ่นจากกล้องไปเนาะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ My Favorite ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ หวังว่าจะมีชิ้นไหนโดนใจเพื่อนๆนะคะ ก็เหมือนเดิมแหละที่เราเคยบอกเนาะว่าถ้าเกิดชอบชิ้นไหนอะไรยังไงเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปลองไป test มันก่อนเพราะว่า A ชอบเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบก็ได้ เว้นแต่ว่าหนูๆรวยมีตังค์เยอะมากจะซื้อตามทุกชิ้นเนี่ยทางเราก็ไม่ติดนะคะเพราะเราก็ไม่ได้ค่าคอมใดๆทั้งสิ้นจาก item เหล่านี้นะคะ เราเอามาแชร์เพราะว่าเราอ่ะชอบใช้จริงๆทุกชิ้นนะจ๊ะก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดือนหน้าเนี่ย My Favorite ประจำเดือนกันยาเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ยังไงก็อย่าลืมอัปเดตกันนะคะ ที่สำคัญถ้ากลัวพลาดก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆเตือนไว้ด้วยล่ะครั้งหน้าเนี่ยมีคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้ดูก่อนใครเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ หรือว่าสามารถติดตามเอได้ที่ช่องทางอื่นๆตามนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย